สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาอีกแล้วค่ะ หลังจากที่พี่วาสนาน้องนาตยาอาบน้ำกลับมานะคะ ก็ได้กิ่ง กิ่งข่อยนะคะ กิ่งข่อย ก้านใหญ่เลยนะคะ ได้กิ่งข่อยใหญ่มาทานเลยนะคะ น้องมินิกับน้องอ้วนนะคะ <laughs> เป็นที่ซ่อนตัวของมินิกับน้องอ้วนค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ มาทานอาหารเช้ากันนะคะ มาดูพ่อควานได้อะไรทานนะคะวันนี้
มาด้วยครับ
<laughs> นี่นะคะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นต้มไข่นะคะ แล้วก็ผักกรูดที่ไปเก็บมา ในป่าหญ้านะคะ
อร่อยมากครับ หวานมากเลยครับ ผักครับ
ช่วงนี้ก็จะทำอาหารทานเองนะคะ <laughs> แซ่บบอแซ่บบอ ยอดผักกูด
แสดงอะไร
นี่นะครับ
นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นยอดผักกูดนะคะ เก็บเองธรรมชาตินะคะ เกิดเองธรรมชาติเลยค่ะ
นี่ครับ หวานมากครับ
อร่อยไหมลูก ก็จะเป็นวิถ
ก๋วยีเจ๋งกินกินเผ็ดได้ครับ
ของควานช้างนะคะของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ
เอากินไข่ต้มหมดก่อนพ่อตักมาให้
คำใหญ่หลาย <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก แมงดานะคะ น้ำพริกแมงดา แล้วก็อันนี้ปลาร้า ปลาร้าก็จะเป็นปลาร้าผัดสุกนะคะ แล้วก็จะเป็นต้มไข่ อาหาร อาหารหลักนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ง่ายๆนะคะ
หวานมากเลยครับ ผักไอ้ ผักกูดเนี่ยครับ หวานอร่อยมากครับ
ยังไม่ได้กินพ่อ
นาตยาพี่วาสนาก็ทานหญ้าทานกิ่งข่อยนะคะ
รักหลัง
นาตยาสวัสดีจ้าสวยๆยังไงลูก นาตยาสวัสดีจ้าสวยๆ ไหนสวัสดีค่ะสวยๆยังไงลูก ไหนสวัสดีค่ะเก่งจังเลย ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เช้าเช้าบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะคะ เป็นชีวิตครอบครัวของควานช้างนะคะ วิถีชีวิตในแต่ละวันนะคะ
อิ่มแล้วจะเอาไป
ถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ในโควิดนี้นะคะ ก็มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ตลอดปลอดภัยจากโควิดนะคะ ขอให้โควิด ออกไปจาก โลกนี้ให้เร็วๆนะคะ
อันนี้นี่หาย เสร็จแล้ว นี่นี่
จ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะคะ ไปแล้ว พ่อขวัญก็จะพาน้องนาตยาพี่วาสนาเดินไปทานน้ำนะคะ ไปทานน้ำไปอาบน้ำนะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนมากๆเลยค่ะแดด แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ตามตูดพี่วาดน้องนาดไปจ้า อีหล่าเฮ็ดหยัง ว้ายเบิ่ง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 ทางหนึ่งเหี่ยวทางหนึ่งสิเฮ็ดหยังเนี่ยเอา <laughs> โอ้ยเอาเข้าไป นี่ก็จะเป็นบอดี้การ์ดโอ้โอ้ตกใส่หัวซะเนาะ บอดี้การ์ดก็จะตามตลอดนะคะ ไม่ว่าสองสาวจะเดินออกกำลังกายนะคะ จะเดินไปดื่มน้ำอาบน้ำนะคะ บอดี้การ์ดก็จะตามตลอด เอา พากันเฮ็ดอีหยัง มา เอิ้นพี่วาดไปไปไปเจ้าของมันลัดทางสิได้ไปได้ตีเนาะ ไปวะ ไปเร็วคนเก่งเร็วยาง เอาพี่วาดเห็นน้องอะก็อยากอาน้ำน้องบ่เนี่ยเอา ด็อกแดกอย่าเล่นนะ ด็อกแดก <laughs> พนักงานทำความสะอาดค่ะ <laughs> ด็อกแดกทำความสะอาดแล้วลูกเอาคาดมาเก็บเร็วเอาคาดไปเก็บเร็ว ไปไปไป บ่อยากไปบ่ ไปแล้วค่ะน้องด็อกแดกทำความสะอาดแล้วค่ะ ไปลูกเอาไปทิ้งเก่งมากเอาไปทิ้งเลยลูกเอาไปทิ้งนู่นนะมันเกะกะทางนะไปแล้วพนักงานทำความสะอาดนะคะ <laughs> เอาอาพี่นาตยาไปทิ้งแล้วค่ะ พี่บิ๊กซีก็นำหน้าแล้วค่ะพี่บิ๊กซี แดดจ้ามากๆเลยค่ะ ถอยถอยพอแล้วพอแล้วพอเอ้ย บ่ดึงดอกบ่ดึงดอก โอ้อยากกินงาหมาก กัดเอากัดเอา ไปไปเมดหรอ อ๋อ ฮึบฮึไปดึงไป
ตายเบิดของเขา
ไปไปไป ผุนทั้งผุนเฮ็ดหยังอีกทั้งผุนหอดบ้านหอดง่ายบ่นี่
ไป
<laughs>
ไปเร็ว
โอ้แดดเนี่ย
ไปลูกไปไปไป
แดดแรงมากๆเลยค่ะ มาเข่าโฮมติล่ะ มาพี่มาแล้วมาเข่าโฮมแล้วไปยืนตากแดดมา มามาเข่าโฮม เอาพักกันไปอาบน้ำตากแดดบัดนี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ ฝากดูคลิปน้องนาตยาพี่วาสนาในแต่ละวันด้วยนะคะ คุณพ่อขาคุณแม่ขา <laughs> เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้ต่อไปนะคะ
คุณว่า
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
คุณว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะงามๆสวัสดีค่ะ พี่วาดพี่วาดคนนี้ พี่วาดคนนี้ก่อน
ไปยืนตากแดดเนาะ
สวัสดีค่ะงามๆก่อน เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ